เรามาตอบคำถามนี้กันนะคะ ว่าน้ำตาเทียมของคนให้น้องหมาใช้ได้ไหม น้องหมาที่บ้านเป็นโรคน้ำตาแห้ง มีขี้ตาเยอะตลอดเวลา คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อย่าลืมกดเซฟกันไว้นะคะ อันดับแรกเราต้องมาเข้าใจกันก่อนค่ะ ว่าน้องหมาเนี่ยสามารถเป็นโรคน้ำตาแห้งได้นะคะ โดยโรคน้ำตาแห้งนี้สามารถเกิดได้หลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็น 1. โรคประจำพันธุ์ สุนัขบางพันธุ์จะมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ง่าย เช่น พวกพันธุ์ตาโตๆ ปั๊ก บูลด็อก ชิสุ มีโอกาสเป็นโรคนี้ได้มากกว่าสุนัขพันธุ์อื่นๆ ค่ะ 2. สุนัขบางตัวเป็นโรคน้ำตาแห้งจากภาวะภูมิแพ้ ซึ่งก็มักจะมีอาการผิวหนังมีปัญหาร่วมด้วยค่ะ และ 3 ก็คือในเรื่องของอายุค่ะ ในสุนัขที่มีความแก่ก็อาจจะมีปัญหาโรคน้ำตาแห้งได้เหมือนคนที่แก่แล้ว แล้วก็มีปัญหาภาวะน้ำตาแห้งเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งภาวะโรคน้ำตาแห้ง บางครั้งการใช้น้ำตาเทียมอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ น้องๆควรได้รับการวินิจฉัยค่ะว่าสาเหตุของโรคตาแห้งเกิดจากอะไร เพราะโรคน้ำตาแห้งในสุนัขหลาย ๆ ครั้งไม่สามารถที่จะบรรเทาอาการของโรคได้เพียงเพราะแค่ใช้น้ำตาเทียมค่ะ แต่อาจจะมีความจำเป็นในการที่ต้องใช้ยากระตุ้นน้ำตา เพื่อให้มีการกระตุ้นในการผลิตน้ำตาเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และอาจจะต้องมีการใช้ควบคู่กับยาลดอักเสบในกรณีที่มีการพบการอักเสบร่วมด้วยค่ะ แต่ในเบื้องต้นถ้าคุณพ่อคุณแม่เริ่มสังเกตเห็นว่าน้องมีขี้ตาเพิ่มขึ้น อาจจะลองใช้น้ำตาเทียมของคนหยอดได้ค่ะ แต่ถ้าหยอดไปประมาณ 2-3 วันแล้วยังพบว่ามีขี้ตาออกมาตลอดเวลา หรือขี้ตามีลักษณะสีเขียวแล้วมากกว่าปกติ นั่นแสดงว่าน้ำตาเทียมอาจจะไม่เพียงพอแล้วค่ะ ควรรีบพาน้องไปพบสัตวแพทย์นะคะ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามหมอน้ำผึ้งไว้นะคะ ถ้าอยากมาอัปเดตความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องน้องหมาน้องแมวค่ะ เรื่องน้องสี่ขาปรึกษาหมอน้ำผึ้งนะคะ